สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพาท่านมาชมพระสมเด็จไม่ตัดขอบ เนื้อสีดำผงใบลานนะครับ บ้างก็จะบอกว่าเป็นเนื้อสีดำบล็อกแม่พิมพ์เผานะครับ ก็ไม่ผิดแล้วแต่ว่าใครจะเรียกหาไปยังไง และก็วิเคราะห์ไปยังไงนะครับ พื้นผิวขององค์พระจะมีส่วนผสมของมวลสารมากมายนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเม็ดผงพุทธคุณ ผงวิเศษทั้งห้า เม็ดหินสี เม็ดสีเขียวดินเจ็ดป่าเจ็ดวงนะครับ และก็สีเหลือง ลุ่งอรุณนะครับ มีให้เห็น ขอบของขององค์พระก็จะดูเป็นธรรมชาตินะครับ มีร่องรอยของการแตกปริเกิดจากการกดลงไปในบล็อกแม่พิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ จะมีการเกิดการงอกของปูนสุกปูนดิบ องค์พระก็จะมีความคมชัดนะครับ เส้นซุ้มจะหนาใหญ่ เกศจะทะลุซุ้ม ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ ที่องค์พระจะมีการ ผสมด้วยผงตะไบทองนะครับ บางท่านก็จะบอกว่าเป็นตะไบทอง บางก็จะบอกว่าเป็นผงตะไบทองนะครับ เรียกได้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ผิดนะครับ เห็นไหมครับ มีการผสมลงไปมากมาย เพิ่มความเข้มขลังและก็ศักดิ์สิทธิ์ให้กับองค์พระนะครับ ดูสวยงามเลยทีเดียว พระสมเด็จดำไม่ตัดขอบทั่วไปนะครับ ที่ไม่มีการผสมของ ผงตะไบทองนะครับ ก็พอเห็นอยู่บ้างนะครับ แต่ว่า จะมีการผสมของผงตะไบทองมากมายเช่นนี้ ถือว่าหาชมได้ยาก เลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ พื้นผิวขององค์พระจะมีการตกผลึก จะมีการเกิดของแคลไซต์นะครับ นี่คือพระที่ผ่านกาลเวลานะครับ ด้านหลังขององค์พระก็จะมีความพิเศษนะครับ พิเศษที่ว่าด้านหลังจะมีตรา พระมหามงกุฏนะครับ รอสี่ เห็นไหมครับ จะนูนขึ้นมานะครับ เวลาเอามือไปลูบสัมผัสดูนะครับ ตราพระมหามงกุฏจะนูนขึ้นมา จะไม่ จะไม่บุบลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ดูความคมชัดนะครับ สมจริงมากๆนะครับ เห็นไหมครับ ที่ขอบเหรียญ ก็จะเป็น ขีดๆหยักๆนะครับ เห็นไหมครับ ดูเป็นธรรมชาติและก็สวยงาม คมชัดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ ที่อยู่ด้านหลังของพระองค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาพระองค์นี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับเห็นไหมครับที่ขอบด้านข้าง เม็ดสีเหลือง ดินลุ่งอรุณนะครับและก็ที่เห็นเป็นสีแดงส้มนะครับ เป็นอื่นไปไม่ได้นะครับนอกจาก เม็ดกำแพงซุ้มก่อนนะครับ มาชมที่กล้องขยายสูงนะครับ เมื่อดูผ่านกล้องขยายสูงจะเห็นได้ว่า มีตะไบทองนะครับฝังอยู่มากมายเหมือนที่ ตอนที่ยังไม่เอาขึ้นกล้องกล้องนะครับ จะเห็นได้อย่างเด่นชัด เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงยิ่งเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ที่เห็นสีแดงส้มเกาะอยู่ที่ ตะไบทองนะครับ ที่เกิด ที่เกิดขึ้น และก็อยู่ที่พื้นผิวของตะไบทองนะครับเกิดจาก สนิมทองนะครับเกิดจากกาลเวลา พระที่มีอายุนะครับทองที่ ตะไบทองที่ผสมอยู่นะครับก็จะมีความเก่าและก็เกิดเป็นสนิมน้ำหมากนะครับ บ้างก็จะบอกว่าเป็นสนิมน้ำหมากบ้างก็จะบอกว่าเป็นสนิมทองนะครับ เกิดจากกาลเวลา